พ่อลูกจะไปไหนกัน
มาต่อยบักม่วงครับ มาต่อยบักม่วง มาสอยมะม่วง
ปิยะไปไหนครับ
มามะม่วง เออมา เอาตรงนู้นเนี่ยตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนนะ
เอา สูงสูงสิลูก
เอาที่สูงข้างล่างมือถึงมือ
เอามะม่วงแอปเปิ้ล ได้ไหมได้ไหม้
โอ ยเกือบเต็มเลย มันลูกใหญ่มาก
โอ้ลูกหนึ่งเต็มตะกร้อพอดีเลยขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อย โอ้โห ถ้าใส่สองลูกนี่ไม่ได้นะนี่ร่วง
เย้เป็นยางนะใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าโอ้ ลงยางวางยางติดมือ
เบาๆวางเบาๆ
เนี่ยมาเช็ดชุดระบาดนี่ วางยางติดมือ
อ้าว ดูอ้าวช่วยกันช่วยกันพ่อลูก เย้
เย้
มาดูกันว่ากี่ลูก
ยางต้องจับมันมียางมียางเดี๋ยวพ่อโอเคเอง
ตะกร้าหนึ่งใส่ได้กี่ลูก
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวพวงไหนนี่พวงไหนดีนี่
อันนี้
พวงนี้แดงๆได้หมดพวงมั้ยเนี่ยเอาทดสอบ <laughs> คนซอยผู้ซอย ได้ไหมโอ้ได้หมดเลยไปยัดดึงดึง โอ้ยล่วงเลยโอ้ย
มวนคัก อายะทำหรอ เอาม่วงแอปเปิ้ลเอาม่วงแอปเปิ้ล
ไอ้ที่ผ่าน
เอาลูกแก่ๆนะ
ไป
โอเค ว้าว
ไม่ใช่ได้
ดูไซส์นะ
ใส่นะเอาดู
ช่างแตกต่าง
เอาแดงๆมาอยู่
นี่ก็ได้
นั่นแหละแดงๆมันสุกเยอะเอาไปบ่มได้ ปึ๊บ ปิยะมันมียางนะลูกอย่าจับนะ
โอ้มีสูงเกินไปโอ้ไม่ถึง ถึงไหมถึงไหมลุ้นกันเอา
แขนน่าจะยาวกว่านั้นนะ
ไหม
ไปแล้วดีนะ
ระวังกลัวมันร่วงจังป้าต้องถอยระวังตะกร้าข้างหลัง
โอ้ ย ดูสิลูกใหญ่มาก
โอ้อันนี้ลูกใหญ่ อุ้ยอันนี้แดงสวยมาก แอปเปิลเลย
บอดูดิเอาไปกันดิเถอะ
อันนี้ลูกใหญ่มากใหญ่กว่ามืออีก
กัดได้
ปิยะหลบปิยะหลบปิยะหลบ นะแม่บอกแล้วว่าให้หลบมันสูงไง
สูงสูง
มันสูง เดี๋ยวมือปึ้งป้ารู้อยู่
จับยางมัน จับตรงตูดมันจับตรงตูดมัน
นู่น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  โอ้โหเต็มต้นเลยค่ะ ติดกิ่งไม้ เอามาลุ้นกัน โอเค
โอ้ได้ถึงขวนเลย
เด็กขวนมันพร้อมเอ้าหลุดแล้ว
เอา มีที่ไหนต้นใหญ่กว่านี้ไหมครับ
กี่ลูกนี่
อาปะอาปะอันนี้อันนี้อันนี้
อ๋ออันนี้เหรอเอาอันนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูที่มันแดงๆหน่อยที่แจ็คแดงๆหน่อยสิ
โอเค
มันแจ็คแดงๆเนาะ
ฮะ ช่วยด้วยอาปะอามาอันนี้คนนี้
มันแจ็คแดงๆแล้วนี่
ปิยะหลบ
ดูได้ได้ได้
ไม่ต้องเอาเยอะเดี๋ยวมันร่วง
เออ
เห็นมีกระรอกมาด้วยเมื่อกี้
เฮ้ย บอดดู
เจ้าของมะม่วงเมื่อกี้เห็นกระรอกตัวหนึ่ง
กระรอกมันมากินลูกสุก
Yeah, I mom.
อยากกินมะม่วงใช่ไหม
ใช่อาปะ อาปะอันนี้อันนี้อาปะอันนี้ อ่ะ ใช่ตัว
โอ้โห ใกล้จะเต็มตะกร้าแล้วครับ
ไปแล้วใช่ไหม
ใกล้แล้วครับ
อาปะอาปะได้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 
ฝั่งนู้นดีกว่านี่ไงลูกสุกก็มีแล้วนี่โอ้มาดูมันร่วงนี่นี่
อ๋อร่วงแล้ว
กระรอกกินลงมาแล้วนี่
ร่วงแล้ว
เห็นไหมมันเริ่มสุกแล้วก็มี
ใช่
โอ้ลูกนี้ไม่เข้าเลยใหญ่มาก
โอ้ระวังปิยะโดน
โอเคอาปะ โอเคได้ไปได้
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ ส่วนมากมันจะอยู่ข้างบนเนาะ
ใช่มันสูงต้อง
มันสูง
ไม้ยาวกว่านี้
ให้ไม้ยาวเพราะปีนไม่ได้มดแดงเยอะมาก
แดงเยอะมาก เอาแค่ต้นไม้ถึงก่อน
โอเค ป่าไปดูมะม่วงกัน
นี่ มาดูมะม่วงแล้วก็ ก็ดูข้างบนนะว่ามันเยอะมากมองไปเห็นข้างบนแล้วโอ้โห
อันนี้กี่ลูกเต็มตะกร้าแล้วนะ
ปิยะมาดูสิ โอ้โหดูสิมันใหญ่มากดูเปรียบเทียบนะครับ นี่ ปิยะมาดูเปรียบเทียบ ก็เราใส่ได้ครับ โอ้ลูกนี้ดูดิ สีสวยงาม สวยงามมาก
เปิดรับออเดอร์อยู่ใช่ไหม
เปิดรับออเดอร์ครับ โอ้โห เย้บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
บายเต็มต้นเลยนะคะใครสนใจทักหลังบ้านมาเลยนะคะปิยะเปิดรับออเดอร์อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ